สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุดารัตน์ ธรรมเรือง นักศึกษามาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สาขาการจัดการการโรงแรม ฝึกงานที่โรงแรมเทมเมอรี่เขาใหญ่ แผนกอาหารและเครื่องดื่มค่ะ
ของโรงแรมเทมเมอรี่เขาใหญ่นะคะ จะมีทั้งหมด ห้าสิบสี่ ห้อง จะมีวิลล่าทั้งหมด หก หลัง แล้วก็มีแมนชั่น หนึ่ง หลังค่ะ ในส่วนปฏิบัติงานของเรานะคะ ก็จะเป็นห้อง The Castle Restaurant and Tea Room ค่ะ นี่ก็จะเป็นการเดินทางของพวกเรานะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นชุดยูนิฟอร์มของเราค่ะสำหรับนักศึกษาฝึกงานค่ะ ต่อมาก็จะเป็นภาระหน้าที่งานค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นผู้ร่วมงานหรือหัวหน้างานค่ะ
อุปสรรคในการทำงานนะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้ที่ช้าค่ะ บางอย่างเราไม่ได้ปฏิบัติจริง แต่เราพบกับสถานการณ์จริง เราก็ต้องมีการปรับตัวกับสถานการณ์นะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารนะคะ เราต้องพยายามมากขึ้นในการสื่อสารกับแขกค่ะ สำหรับคำแนะนำนะคะ โรงแรมเทมเมอรี่เป็นโรงแรมที่อบอุ่นค่ะ เป็นกันเองมากค่ะ ถ้าใครสนใจแล้วก็สามารถไปฝึกงานได้นะคะ